สวัสดีครับ อยู่กับผม SuN Tavish และนี่คือเกม Resident Evil 4 Remake Separate Way Ada นะครับ
Keep them busy, Leon.
ถ่วงเวลาไว้นะ ลีออน ลีออนไปทางหมู่บ้าน ส่วนเอดาก็เข้าไปในบ้าน ที่ลีออนโดนกระทืบเมื่อกี้ Chapter 3 แต่ในคลิปผมจะเขียนว่า Chapter 2 นะครับ จะได้ไม่งง
Hope there's a lead on Luis here.
ลุยส์คงจะทิ้งเบาะแสไว้บ้างนะ ลูกเกลี้ยง ไป เดี๋ยวเรามาเก็บของในบ้านกันก่อน ดินปืน กระสุนปืนกล กระสุนปืนพก ยาสีแดง แล้วก็ไข่ไก่
Fly, my pretty.
บินไปเลยเจ้าไก่น้อย แล้วก็ยัดซะ จะได้ไม่แน่นกระเป๋า ครับไรเฟิลออกมา เอ้ย ไรเฟิลหรือปืนพกดีวะ ไรเฟิลเยอะละ ปืนพกดีกว่า แค่นี้พอ นาฬิกา drop กระสุนดีจังเลยเว้ย เหมือนจะมีเรื่อง
What have we here?
มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย กุญแจ เอาไปเปิด ดูซิมันมีอะไร นี่มันโรงงานที่หลุยส์กับลีออนโดนจับ นั่นแหละ นี่ไง อยู่นี่
I bet they took him here.
ต้องไปเช็คดูที่นั่น ไอผู้ใหญ่บ้านแม่งดักอยู่เลย ไอผู้ใหญ่บ้านแมนเดสนะครับ ไอเฮียแล้วดูมึงโยนสิ เฮ้ย มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันสิวะ มึงนี่นะ ไม่มีทางหนีหรอก เฮียพ่องมา โอเค เราวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีขุมทรัพย์ให้เก็บ มาสปอนดักหน้า เก็บ แล้วรีบไป เฮียตัวนี้เมินเลย แม่งเหมือนไทยแลนด์มากเลยเนี่ย เดินตามอย่างเงี้ย กูวิ่งแล้ว กูไม่อยู่แล้ว อีป้าดักอยู่ ยิงขามัน มันตามมาอยู่เลย เลิกหนีได้แล้ว
Still not giving up.
เอ้ยไอ้เฮียแม่งดักหน้า มึงถอยไปเลย
Looks like I gave them the slip.
ดูเหมือนฉันจะหนีพ้นแล้วนะ โอเค เรามาตรงนี้กันหน่อยดีกว่า มันมีขุมทรัพย์ให้เก็บ ตรงนี้ ไม่โดนเลย มึงต้องรอเป้าบีบก่อน เอมเมอรัล เอาไปขาย เราต้องขายของอัพปืนกันหน่อยแล้ว quest พ่อค้า ใครก็ได้ช่วยไปเอาแจ็คเก็ตกลับคืนมาได้ไหม มันมีคนขโมยไป มันทำมาจากหนังแกะ แล้วก็ขอบคุณ เอากลับมาได้มันจะตอบแทนอย่างงาม พ่อค้า
I reserve some. Welcome. Got some rare things next.
เดี๋ยว ลืมผสมเพชร เอานาฬิกาเนี่ยแหละ แล้วก็ยัดไป เนี่ยแหละ แพงแน่นอน
Welcome.
ขายได้มูลค่า
Ah,
ซ่อมมีด
I'll buy. Give that the care it deserves.
อัพ damage ปืนพก
This kind of work is about finesse, stranger.
ไรเฟิล rate การยิง reload speed capacity
Little bit goes a long way.
ลูกซอง rate การ ยิง
You'll see.
หมด แค่นั้นแหละ
Got it. Now go and cause some mayhem,
อย่างไว <laughs> ไม่มีอะไรให้ครับ เราก็กลับไปใช้มีดนี้ โอเค
eh? <laughs>
Got something.
อะไรวะเนี่ย
Must be the big guys.
ดูเหมือนจะเป็นรองเท้าของไอ้ลูกพี่ใหญ่ รอยส้นตีนของมันนั่นเอง มันจะเห็นปะวะ อย่าเห็นนะมึง แม่งเห็นแล้วล่ะตรงเนี้ย ในเมื่อมึงเห็นก็เลยตามเลย เตะแม่งเลย ตายไหม ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ย เตะแล้ว เอาเตะไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย มามึงมา แค่นี้เปล่า ฮะ แจ็คเก็ตลีออน มีอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ใส่ จริงๆมันต้อง stealth นะ มันจะได้ไม่เปลืองกระสุน แต่ก็มันเสือกเห็นน่ะ ก็เลยตามเลย resource กระสุนไรเฟิล โอเค นั้นเราไปครับ กระสุนลูกซองมา กระสุนลูกซองน้อยนะ เดี๋ยวต้องใช้ บาสคอสโบ เก็บไม่ได้ของเต็ม บาสแอโร่ ของมันเต็มพอดีเลย ไข่กูแดกเลยแล้วกัน กระสุนปืนกลไม่ค่อยได้ใช้เลย เดี๋ยวต้องใช้บ้างนะเนี่ย
Hope he's down here.
ข้างล่างนี่งั้นเหรอ เอดาเห็นภาพหลอน
Not good.
ไม่ดีแน่ สมุนไพรสีเหลือง เต็มกูว่าแล้ว นี่เอาไปขายเลย
Not a soul in sight.
มาช้าเกินไป
Did Luis do this?
หลุยเป็นคนทำเหรอ เปล่า มันต้องมีคนช่วย ลีออนนั่นแหละเป็นคนช่วย
These belong to Luis.
นี่เป็นรอยเท้าไอ้หลุยนี่หว่า โอเค ตามไป ตามส้นตีนมันไป มันทิ้งอะไรไว้ตรงนี้ บุหรี่ อะไรวะ เนี่ย
Is this his frequency?
นี่คือคลื่นติดต่องั้นเหรอ คลื่นวิทยุนะครับ
Ada?
เอด้า เฮ้
I knew you'd find me.
ว่าแล้วคุณต้องหาผมเจอ
That's my job.
นั่นแหละงานของฉัน
Are you about ready to hand over the amber?
พร้อมที่จะส่งแอมเบอร์ให้หรือยัง
There's a big house just outside the village past the windmill.
มันมีบ้าน หลังใหญ่อยู่ตรงแถวหมู่บ้าน
You know it.
ตรงกังหันลมใหญ่ๆ
Yeah, I know it.
ใช่ ฉันเห็นแล้ว
Then I'll meet you here.
ฉันจะรออยู่ที่นั่น
I'll be waiting.
ไว้เจอกัน ไปหาไอ้หลุย ตรงหมู่บ้าน เฮ้ยเดี๋ยว เหลือบไปเห็นกระสุน นั่นแหละ เฮ้ยเหี้ย สัตว์ตกใจหมด ไอ้เหี้ยเลื่อยไฟฟ้า 2ตัวเลย ไอ้เหี้ย แล้วก็ลูกน้องอีกเพียบ
Sorry, Luis.
ขอโทษทีนะหลุยส์
Be a while.
ฉันอาจจะไปช้าหน่อย ยิงแม่งเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ล้มแล้วเสียบ เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นนะ เมื่อกี้ ไม่โดน แล้วกูยิงอะไรวะเมื่อกี้ กูยิงอากาศเหรอ ไหน ไอ้เลื่อยอยู่ไหน อยู่นู่นใช่ไหม ไหนวะ นี่หัวมึงอยู่ตรงนี้นี่เอง มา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  กูมีของสมน้ำหน้าเอาไป
You're a tough one.
ซ้ำ ไม่ตาย ถอยก่อน ใครมันเข้ามาในนี้ มา มายัง เร็ว เอ้ยรีบยิงไปหน่อย มึงอย่าเสือก ตาย เฮ้อ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหน มีไหมไม่มี อะไรแล้ว นั่นไง พูดถึงมึงก็มาเลยเฮีย แม่งไม่เป็นหาเลยเลย ปืนกลรัวหน้าแม่ง ตายไหม เฮียไม่ตาย ไม่ต้องขึ้นมาไอ้เฮียเอ้ย เฮียลูกหมดลูกหมดเร็ว มึงเอานี่ไป ตายไหม ตายพอดี
Finally.
ไหนที่สุด พยายามยัด damage หนักๆไว้นะครับพวกนี้อเล็กซานเดรจริงๆจะข้ามไปเลยก็ได้แต่ว่าผมอยากได้สมบัติมัน จะมาขายอัพปืน เนื้อเรื่องเอด้ามันเล่นไม่ยากหรอกแต่ว่าปืนต้องแรง ไอเฮียเอ้ยลืมเอากุญแจมาไอสัตว์ จริงๆเราเอา ไออะไรวะสปินเนลอะไปแลกกุญแจพ่อค้าแล้วมาเปิดตรงนี้นะครับมันจะมีทองแท่ง ทองไม่ใหญ่มากหรอกไซส์ L ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก็ลืม ไม่เป็นไรนิดหน่อย อาการกำเริบ โลกเป็นสีชมพูเลย โอ้สลบ ไอเวสเกอร์ มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ ที่แม่งใส่รองเท้าคัชชูแล้วก็กางเกงสแล็ก เท่ชิบหาย เอดาได้สติ
Having a bad day?
เป็นวันที่เลวร้ายเลยใช่ไหมล่ะ
Wesker,
เวสเกอร์
to what do I owe this pleasure?
ทำไมถึงพามาที่นี่เนี่ย
Stop wasting my time, Ada.
ช่วยหยุดทำให้ผมเสียเวลาที่เธอเอดาตามหาลุยส์
Find Lewis. Fetch me the amber.
แล้วก็เอาแอมเบอร์มาให้ผม
I should probably thank you for this room.
ขอบคุณนะที่พามาที่ห้องเนี่ย
Are you staying?
คุณจะอยู่ไหม
To back me up?
อยู่เป็นพี่เลี้ยงฉัน น่ะ
Not here to babysit you.
ฉันไม่ได้มาเป็นพี่เลี้ยงเธอนะ
See that you remain an asset,
ฉันแค่มาเช็คดูว่าเธอยังมีประสิทธิภาพอยู่ไหม
liability. I've absolutely no use for your incompetence.
ความไร้ ศักยภาพ ของเธอเนี่ย มันไม่มีประโยชน์หรอก
Easy with the threats, Wesker.
ไม่ต้องขู่กันก็ได้นะเวส เกอร์
Just get it done.
รีบจบงานซะ
I'll be in touch.
เดี๋ยวจะติดต่อกลับไป ไม่ฟังที่เอดาพูดเลย เฮ้ย
Ada,
เอดา
you're okay.
โอเคไหมเนี่ย
I've been waiting and you're still coming, right?
รออยู่นะ จะมาไหม
Yes, just had some business to attend to.
ใช่แค่ แวะ ทำธุระนิดหน่อย
I'm on my way now.
กำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ
Got it.
โอเคดี
See you soon.
ไว้เจอกัน
Ciao.
โอเคนั้นเราก็ไป เรากลับไปตรงนู้นไม่ได้แล้วนะครับ ที่จะเอาอะไรวะ ไอ้ small key ไปเปิดตรงนู้นเนี่ย เรากลับไปไม่ได้ละ ทางมันบล็อกไว้ เฮ้ย อดเลย สมบัติเล็กๆน้อยๆ เฮ้ย ไอ้งอก ลัวหน้าแม่ง ตายไหม งอกสองเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างในเช็คดิ ของตีไปแล้ว เราก็กลับมาทางหมู่บ้าน เฮ้ย ข้อความ มีผู้บุกรุกเข้ามาในหมู่บ้าน รวมตัวกันในหมู่บ้าน ปลุกลูกหลานเราของเราตื่นขึ้นมา ลูกหลานที่ว่าก็หมายถึงไอเอลจิกันเต้นั่นเอง หรือไอเด็กโข่ง เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน เดี๋ยวมา เราอย่าเพิ่งตีกล่องตรงนี้นะ เดี๋ยวไอตัวข้างในมัน alert ทำแบบนี้ แล้วมันจะไม่ได้ยิน ไข่ทองคำ เอาไปขาย คงไม่ต้องเอาไปสู้กับไอซาลาซาหรอก ไอตัวนู้นช่างแม่ง ปล่อยมันยืนเล่น MV ไป ตีไปก็ไม่ตาย เปลืองกระสุน แล้วแม่งงอกได้ด้วย ระเบิดแฟลช
I have some new goods that might interest.
You. Welcome. I still have some new items you might have.
เราต้องเอาไอ้นี่มาแลกก่อน เดี๋ยวดิ
Well,
ต้องมาที่เทรด กูมึนแรงกูเนี่ย small key
what's that?
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
How have we procured these?
เอานี่มา
Oh, I knew you'd choose that one.
แผนที่ไม่ต้อง
<laughs>
ไอ้พวกนี้เก็บไว้ เดี๋ยวไว้แลกอย่างอื่น
Pleasant
แล้วก็ขายของ ทีเดียวเลย
trap. Welcome. Got some rare things on sale.
ขายไปเลย เอ้ย ลืม ขายไก่ทองคำ
I knew you were a go-getter.
แล้วก็ยา 10,000
A deal well struck. <laughs> Got a selection.
แค่นั้นแหละ แล้วก็
Good things on sale, stranger.
ซื้อกระเป๋า 20,000
All yours, stranger.
แล้วก็ชามคราฟกระสุนปืนพก
All yours, stranger.
ได้มากขึ้น
Now
แป๊บนึงนะ ขอดูกระเป๋าหน่อยสิ จัดอะไรได้บ้าง บัสแอโร่ ถ้าจะพกมาก็ต้อง สละของออกไป
go and cook welcome.
แต่ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นอะเล่นได้อยู่ เราอัพไอ้ไรเฟิลมาดีกว่า
A well due.
Capacity
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
rate การ ยิง Reload ปืนพกไม่ต้อง ปืนกล ความจุ
Dazzled, are you?
ซ่อมมีด
<laughs> Easy work.
หมดตูด
Any hope to see you again soon, stranger.
Burst Arrow เราไม่ต้องใช้ก็ได้ เก็บไว้ก่อน
Welcome.
เราเก็บไว้เอาไปสู้กับบอส กักไว้ก่อน ตัวนี้อย่าไปตีมันนะ บอกไว้แล้ว ถ้าเราไปตีเดี๋ยวมันงอก stealth kill ไม่ได้ด้วย โอเค เรามาตรงนี้แหละ ไอตัวข้างในก็ปล่อยมัน ส่วนตัวนี้ต้องฆ่า ไอตัวข้างในเดี๋ยว ยิงไปก็เปลืองกระสุน เดี๋ยวไม่ก็ออกมาอยู่ดี ฆ่าเท่ากัน กระสุนปืนกล มันมีของข้างในเดี๋ยว ต้องเอา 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 ไอ้ป๊อปไป มือเลย แค่นี้แหละ ไปเลย มันน่าจะงอกนั่นไงงอกจริงด้วย นี่ไง กังหันลมใหญ่ๆ เฮ้ยมันถืออะไรไว้วะเนี่ย ของอันตรายมึงวางลงเดี๋ยวนี้เลย อีป้า ตาย เยี่ยมีมนุษย์ป้าวิ่งมา ลงมาเดี๋ยวนี้เลย จะได้ไม่เปลืองกระสุน ไล่เก็บให้หมด ยิงขา เตะเสยหน้าซ้ำ แตกพอดี ไอตัวระเบิดแต่ทำไม ไม่ต้องถือของอันตรายอ่ะ เก็บของก่อน กระสุนไรเฟิล drop อย่างเยอะอ่ะ เดี๋ยวได้ใช้ เฮ้ยสร้อย เดี๋ยวรอก่อน เคลียร์ของในกระเป๋าให้เรียบร้อย ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ละ ตรงนี้มีอะไรให้เก็บปะจำไม่ได้ ไม่มี มันมียา แต่ได้ยินเสียงอะไรดังด้วยนะ กระสุนลูกซอง บาสแอโร่ ก็ไม่มีแล้วเนี่ย แต่ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไร อยู่นะ ขอดูก่อน ผมขอวิ่งเช็คดูก่อนนะ ผมได้ยินเสียง เหมือนไม่มีขุมทรัพย์อะ เออไม่มีช่างมัน กูไปเลย
My, you are a popular one.
เฮ้ยแฟนคลับเยอะนะหลุย แม่งกำลังรวมตัวกันอยู่ในไอ้นี่เลยลุมลีออนกับหลุยอยู่นะครับ เฮ้ยนั่นไงผู้บุกรุก ไอเฮียเด็กโข่งนั่นเอง เออ เอดาเลยต้องทำหน้าที่ถ่วงเวลาให้นะครับ ไม่งั้นแม่งไปทุบบ้านที่ลีออนกับหลุยอยู่ชิบหายแน่นอน เฮ้ยเอดาแบบกูเหนื่อยวะ
Sorry, big guy.
ขอโทษนะพี่ ใหญ่
Can't let you go that way.
คงปล่อยให้ไปทางนั้นไม่ได้หรอก กูขึ้นที่สูงก่อนอุ้ยขวานเฉี่ยวหน้ากูไปนิดเดียว รัวหน้ามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิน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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคย้าย เฮ้ยโอ้โห เอ้ยขวานเกือบโดนไอ้เหี้ย ลูกหมด ย้ายที่ เปลี่ยนแม็ก เฮ้ยมันทุบ เนี่ยจังหวะทุบแม่งเสียจังหวะหมดเลย กูจูบแม่งอยู่แค่นั้นแหละ รัวหน้ามันนั่นแหละ มาแล้วอะไรวะเนี่ย เอ้ยโดดทัน บ้านพังไปแล้วไอ้เหี้ยนิดนึง เลยเฟิ้นสู้กับมัน ไม่โดน รีบยิงไปหน่อย โดนอยู่เฮ้ยหิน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 ไม่เอา หลบ ไม่เป็นหาเลยเลย ย้าย บ้านแหกไปแล้วนิดนึง ย้ายเร็ว นิ่งๆเอาเหี้ยไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย หิน ลบ ง้างแล้วไอสัตว์เอ้ยยังจะโดนอีกกลางอากาศเลยเหี้ยเอ้ยกูไม่น่าโดดไปหามันเลย เออกินยา ปืนกลรัว เป็นไงล่ะมึงลงมา เอาไปเอ้ยเหี้ยไม่โดน เอาไปเม็ดนึงนั่นแหละแค่นั้นแหละ ซ้ำ ขังถือแฟลชไว้
That did the trick.
นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮียนึกว่าจะปาขวานไอ้เฮีย ระเบิด เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ย กูไม่น่าหยุดเลยสัตว์ รัว โอ้ย ไอ้พวกเฮียนี่แม่งหลายรอบแล้วนะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดโอ้ยจังหวะก้ม ลูกซอง โดดลง เฮ้ยเดี๋ยวรีโหลดกัน ได้ระเบิดคืนด้วย ไหนมันอยู่ตรงนู้นใช่ปะ ไหนมันจะเดินทางไหน งั้นกูก็ไปตรงนู้นก็ได้ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยจะยุ่งกับกู ขึ้นที่สูง นั่นแหละ นิ่งๆอย่างเงี้ยแหละชอบ บานพังไปแล้วมั้งเนี่ย เอายังอยู่ ล้มแล้ว ยัง เหี้ยไม่โดน เร็วไปหน่อย เหี้ยเป้ามันเคลื่อนไหววะยิงยากมาก หิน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 ไม่เอาหิน รัว ไอ้เหี้ยหล่นไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ คราฟอะไรได้บ้างวะ ปืนกลเฮ้ยไรเฟิลดีกว่าปืนกลแล้วกัน ไรเฟิลแม่งไม่น่าทัน ไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่เป็นหาเลยเลย โดนนั่นแหละ สักทีไอ้เหี้ย มามึงตายรอบเนี้ย มา โชว์เนี่ยแหละเรียบร้อย ใช้ไรเฟิลกับปืนกลแล้วก็ลูกซองยิงอัดเข้าไป เหตุผลที่ผมอัพไรเฟิลมาก็เพื่อการนี้แหละ มึงจะไปไหน
Stay down.
ตายหาไปซะ ลั่นไป3นัด แน่นิ่ง
Sweet dreams.
หลับให้สบายนะ แม่งปาหินมาตรงกลางอากาศพอดีเลย นึกว่าจะพ้น แม่งไม่พ้นซะงั้น
Hey,
เฮ้ย
got a smoke?
มีบุหรี่ไหม
I do.
มีสิ
The kind you like.
แบบที่นายชอบเลย
Now where's the amber?
แอมเบอร์อยู่ไหน
Unfortunately, it's not on me at the moment.
ตอนนี้มันไม่ได้อยู่กับผมเนี่ย
And you really should be telling me
แล้วก็ นะ คุณก็น่าจะชมผมด้วย ว่าผมทำงานได้ดี
what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught.
ผมเอามัน ไปซ่อน ก่อนที่จะถูกจับ
Which
แล้วก็
is why I'm still alive.
มันยังทำให้ ผมมีชีวิตอยู่ไง
The deal was,
ตามที่เราตกลงกัน ไว้
we get you out of here when you deliver the amber.
นายต้องเอาแอมเบอร์มาให้กับ ฉัน
No amber, no protection, Luis.
ถ้าไม่มีแอมเบอร์ จะไม่มีการคุ้มกันนะหลุยส์
Such a stickler for details, huh, Ada?
ลงรายละเอียดดีไว้เหลือเกินนะเอดา
Okay, then.
โอเคก็ได้
I'll go get it now. How about that?
งั้นไปเอากันดีกว่า หมายถึงไปเอาแอมเบอร์นะครับ ไม่ใช่ในความหมายนั้น
And I do have something else I need to get to.
ผมก็ต้องมีอย่างอื่นที่ต้องไปเอาเหมือนกัน ก็คือช่วยลีออนกับแอชลีย์นั่นเอง ไปที่ปราสาทอีกแล้ว โอเค จบ chapter กันไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ